สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกง หอย หอยขม นี่ต่อยก้นเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราจะมาตำเครื่อง อันนี้ผักใบชะพูที่เราเตรียมไว้ ชะพูกับผักใบชะชะอมผักเน่านั่นแหละ ผักอีตู้ อันนี้ข้าวคั่วนะที่ตำเป็นข้าวเบียร์
ความเคารพก็เริ่มขึ้น
ใส่ไปหมดเลย ตะไคร้ หอมแดงหั่นฝอยแล้ว ที่ตำใส่กับข้าวคั่วนี่แหละ มะพริกใส่น้ำหลัง อันนี้หม้อเขาตั้งไว้เรื่อยแล้วนะตั้งเขาตั้งไว้แต่อันนี้พริกแกงเขาตำแล้ว ข้าวเบียร์กับ นี่นะ ตะไคร้อะไรอย่างนี้ตำแล้ว น้ำเดือดแล้ว ใส่เข้าไปเลย ตำรวมกันสามอย่างสี่อย่างพริก ร้องเพลงให้ฟังพร้อม อันนี้หอยที่ว่าเฮาอันนั้นอะ ใส่ไปเลยก็ได้ แป้งก็ได้นะ เสียอย่างเดียวว่ามีขิงอ่ะ โอ้ยผงชูรสก็เลยเก็บไว้ อันนี้หอยปังหรือหอยหอยปังเหรอหอยปังหรือหอยเชอรี่หอยปังแล้วเนาะ หอยปังต้มแล้ว ไข่มันเลย เดี๋ยวเราต้องมาแกะตามันออกอีกนะ บ่หลายหรอกแต่เราสิแกงรวมใส่กับหมูนี่แหละ แกงหอยขม รถตลาดก็บ่มาอันรถตลาดติดโควิด ติดในแม่ค้าในซอยนี่แหละติดโควิด ก็เลยให้รถตลาดติดเพราะรถตลาดตลาดแม่แวะกินข้าวอยู่หั่น เมื่อวานนี้ก็ตรวจโควิดตรวจอาทิตย์ละสองครั้งตรวจครั้งหนึ่ง สองสองอาทิตย์ตรวจครั้งหนึ่ง อันนี้เพิ่นให้มาหอยนะเพราะว่าเขาไม่ได้ไปงมหรอก เพิ่นไปงมมาพากันไปงมมา เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังแล้วแล้วว่าสิออกไปหาสมัครงานใหม่ลองเบิ่ง ลองเปลี่ยนเบิ่งจะเป็นไง ประเทศไทยเนาะ โอ ที ต้องเอาหางานที่มันมี โอ ที หลายๆอะ มันขยะ ขยะเปียก เอาตามันออก ตาอีหอย ตาอีหอย บอกกินแล้วมันมันจะเป็นพิษอะนะ เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ หอมละหอมละ แต่เราหอมบ่ทันนั้น มันฟุ้นละ เนาะ เดี๋ยวเราสิตักฟองมันออกอยู่แต่ว่าเราอัน เอาตาหอยออกอยู่ ไก่ได้เสียงไก่ได้พี่น้องนะ ไก่ไก่มันอะไรไก่หรือนกนี่แหละดังกลื้อกลื้อกลื้อ ตัวน้อยๆนึงก็ตายไงได้หอยอะ บางคนก็เป็นปากบิดปากเบี้ยวอยู่ที่เหลือเขากินนะ เรา ตามันออกนะ ใส่ไปเลย มาตักฟองช้อนฟองมาทิ้ง สิปรุงแล้วได้นะ ใส่ปลาร้าเข้าไป ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย หอยฝามันอ้าแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่ผักเข้าไปแล้วนะผักที่เราเตรียมไว้น่ะ ใส่หมดเลย เดี๋ยวก็ยุบ เพราะว่าโตกินผัก ละเอียด รอไหมกัน จะแซ่บหอม แกงสุดที่รักมากบ่มากก็ได้จุบ เอาเอามีดต่อยก้นหอยเลย มันบ่มีขิงอย่างเดียวอะเสียอย่างเดียวบ่มีแต่ขิง รอตรงน้อยแป๊บหนึ่งก่อนนะจ๊ะ ชิมกันด้วย ต้องชิมน้ำแกงก่อน เอ้ย เดือดดาดแขน ไปเลย